สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 10 มิถุนายนอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับ เรื่องของนูนเญซนะครับมาอัปเดตกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับนักเตะนะครับค่าเหนื่อยเท่าไหร่เดี๋ยวมาชี้แจงให้ทราบกันรวมไปถึงเรื่องราวของกาบีนะครับลิเวอร์พูลเกทับค่าเหนื่อย4เท่าจริงไหมจะชี้แจงให้ทราบรวมไปถึงเรื่องราวของซาลาห์ซิลแข้งยอดเยี่ยมแห่งปี PFA เดี๋ยวติดตามในข่าววันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Singha World of Football นะครับเพจกีฬาชื่อดังนะครับที่มีทั้งคอนเทนต์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคอนเทนต์ฟุตบอลไทยแล้วก็กิจกรรมมากมายเกี่ยวกับวงการฟุตบอลติดตามไว้นะครับไม่พลาดเรื่องราวดีๆแน่นอนนะครับนะแล้วก็รวมไปถึงเครื่องดื่มของสิงห์ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มตาสิงห์เนี่ยฮะหรือว่าเครื่องดื่มเลมอนโซดานะครับข้างหลังนี้วิตามินซีสูงแคลอรี่ต่ำนะครับเพราะว่าไม่ใส่น้ำตาลนั่นเองนะครับ รวมไปถึงกรดไหลย้อนนะครับสามารถช่วยได้ นะถ้าใช้ ยาธาตุตาจอมทองนะครับรวมไปถึงใครที่เจ็บคอไอมีเสมหะอย่าลืมยาแก้ไอตาขันตีนะครับ ร้านขายยาทั่วไปก็มีหรือว่าสั่งซื้อได้ทางแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพ มาเริ่มต้นข่าวสารในวันนี้กันเลยนะครับนะ เราเริ่มกันที่เรื่องราวของนูนเญซกันก่อนเลยกันอัปเดตผมจะ ไล่เรียงตามแหล่งข่าวดังต่อไปนี้นะครับแล้วเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะฮะ เราไปกันที่แหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงๆกันก่อนแล้วก็เป็นแหล่งข่าวที่มาจากวงใน ของฝั่งลิเวอร์พูลเราฝั่งอังกฤษเรานะครับนั่นก็คือเดวิดออนสตีนนะครับแล้วก็เจมส์เพียสสองสายข่าว ระดับท็อปนะครับของ Athletic UK ยืนยันนะครับว่าณตอนนี้สิ่งที่ทางแหล่งข่าวจากสายเราเนี่ยบอกได้ก็คือ ลิเวอร์พูลครับ agree personal term นะครับกับดาร์วินนูนเญซหรือว่า บรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัว วงเล็บไว้เลยนะฮะฟังให้ดีๆคำว่าสัญญาส่วนตัวคือเหมือนคุยกันตั้งแต่โอเคแล้วอ่ะสัญญา5ปีนะค่าเหนื่อยเท่านี้เท่านี้นะเนี่ยตรงเนี้ยตกลงแล้ว สิ่งที่ยังตกลงไม่ได้คือค่าตัวกับทางเบนฟิก้านะครับลิเวอร์พูลทราบดีว่าเบนฟิก้าต้องการ85ล้านปอนด์นะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังเจรจาอยู่นะครับเขาบอกว่า discussions เนี่ยกำลังแบบ ongoing นะครับกำลัง เจรจาอยู่แล้วก็ ในเรื่องที่เจรจาอยู่คือเกี่ยวกับโครงสร้างของดีล ว่า จะต้องจ่ายยังไงเท่าไหร่นะครับ ก็คือน่าจะคุยกันเบื้องต้นแล้วล่ะว่าเบนฟิก้าต้องการเป็น68บวก17ล้านปอนด์อย่างที่เราพูดเลย68บวก17ก็จะสังเกตว่าทางฝั่งอังกฤษหรือว่าฝั่งสายที่เป็นข่าวแหล่งข่าววงในสโมสรเรา ยังค่อนข้างกักในเรื่องของว่า คือยังไม่พูดออกมาตรงๆว่าเฮ้ยตกลงได้แล้วตกลงได้แล้วไม่เหมือนพวกสื่อฝั่งโปรตุเกสที่โอ้โหบอกว่าตกลงได้แล้ว หมายถึงค่าตัวนะเห็นไหมฝั่งเรายังบอกว่าเฮ้ยเจรจาเรื่องโครงสร้างอยู่ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังว่า ทำไมมันเป็นแบบนั้นนะครับอ่ะค่อยๆไล่กันไปทีนี้มาดูกันที่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถืออันที่2ครับอันนี้เป็นสายกลางบ้างแล้วอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดัง เขาก็บอกนะครับว่าณตอนนี้นะฮะ ลิเวอร์พูลอยู่ในขั้นตอนของ Advanced Talk หรือว่าการพูดคุยที่มันคืบหน้าไปในระดับที่สูงแล้วนะครับแล้วก็มีการพูดคุยด้วยปากเปล่านะยังไม่ได้ยื่นแบบเป็นทางการแต่ว่าคุยปากเปล่ากับเบนฟิก้าไปแล้วว่าเนี่ยถ้ายื่นเท่านี้เท่านี้โอเคไหม68 ล้านปอนด์68 ล้านปอนด์บวก17 ล้านยูบวก17 ล้านปอนด์ที่เป็น option ในส่วนหลังเนี่ยโอเคไหม นะก็พูดคุยกันอยู่นะตรงนี้เห็นไหมโรมาโน่ก็ยังไม่ใช้คำว่า agree หรือว่าตกลงค่าตัวกันแล้วโรมาโน่ยังไม่ใช้คำนั้นนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับ personal term หรือว่าสัญญาส่วนตัว 5 ปีเนี่ยพูดคุยไปแล้วดังนั้น จะสังเกตว่าทั้งโรมาโน่เดวิดออสตีนและเจมส์เพียร์สตรงกันตรงที่ เรื่องการคุยกับนักเตะเราน่าจะคุยจบแล้วล่ะ ก็คือบรรลุข้อตกลงกับตัวนักเตะไปแล้วเหลือเพียงแค่ค่าตัวกับ เบนฟิก้าที่ว่าอาจจะมีการพูดคุยปากเปล่ากับเบนฟิก้าไปแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นและเมื่อไหร่จะยื่นอ่ะอันนี้คือคำถามถูกไหม ทีนี้มาดูอันที่ออกตัวแรงๆบ้าง อันที่ออกตัวแรงที่สุดเลยนะฮะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นทางฝั่งโปรตุเกส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรคคอร์ดเนี่ยนะครับก็เป็นสื่อเจ้าหนึ่งในโปรตุเกสโอ้โหเขาใช้คำว่า จบแล้ว นะ detail สุดท้ายจบแล้วก็คือตะกี้แหละไอ้68 ล้านบวก17 ล้านอ่ะอันนั้นอ่ะคือจบแล้วแล้วเขาเชื่อว่าไม่ต้องมาอะไรกันต่อแล้วแบบจบ มี Record อันหนึ่งที่แบบออกตัวแรงสุด อันต่อมาครับโอโจโก้ ก็พูดโอโจโก้ยังไม่ใช้คำว่าแบบจบแล้วขนาดนั้นนะแต่โอโจโก้เขาจะมาเล่าให้ฟังมากกว่าว่า ในรายละเอียดการพูดคุยเป็นยังไงเขาบอกว่าลิเวอร์พูลอ่ะตอนแรกยื่นไปเนี่ย นะ ยังไม่ได้ยื่นไอ้ตัว68นะ ที่คุยตอนแรกอ่ะ ลิเวอร์พูลเหมือนมีลูกยับมีอะไรก่อนอ่ะตอนแรกมียับ60ก่อน60บวก25ซึ่งรวมแล้วมันก็คือ85ล้านปอนด์อยู่ดีใช่ไหมแต่มันเหมือนกับว่าอ่ะไอ้เงินต้นน่ะน้อยลงมาหน่อย60บวก25เบนฟิก้าปฏิเสธ นะ เบนฟิก้าไม่พอใจฮะ อ่ะปัดปุ๊บลิเวอร์พูลยื่นใหม่เอาเป็นเงินบวกมินามิโนะล่ะลองหลายๆแบบ อันนี้คือการคุยนะไอ้คำว่ายื่นของผมนี่หมายถึงว่าการคุยนั่นแหละยังไม่ใช่การแบบยื่นเอกสารอย่างเป็นทางการแต่เป็นการคุยกันก่อนซึ่ง พอบอกว่าจะบวกมินามิโนะให้นะเบนฟิก้าก็บอกว่าไม่เอาไม่อยากได้นักเตะอ่ะ ทีเนี้ยพอหลังจากพ้น2อันนี้ปุ๊บเขาบอกว่าลิเวอร์พูล ก็เสนอบอกกับเบนฟิก้าเลยว่างั้นเอาเป็น68บวก17แล้วกันซึ่งพอเป็น68บวก17เนี่ยเหมือนกับทางฝั่งนั้นโอเค ก็คือเอาง่ายๆผมว่าทางทฤษฎีอ่ะเหลือเพียงแค่ลิเวอร์พูลส่งเอกสารน่ะ ถ้าส่งไป68บวก17เนี่ยจบแล้ว แต่ผมก็ยังไม่ ยังงงอยู่นิดว่าทำไมยังไม่ส่ง ทีนี้ อีกหนึ่งแหล่งข่าวครับเป็นนักข่าวคนนี้ก็ค่อนข้างออกตัวแรงนิดๆเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเปโดร ซิพูเวดานะฮะคนนี้ เป็นนักข่าวสายบอลโปรตุเกสแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยเขาให้สัมภาษณ์ผ่านสื่ออย่าง Sky Sport นะครับผ่านรายการฟุตบอลเดลี่นะเขาก็พูดไว้อยู่หลากหลายประเด็นที่น่าสนใจเลยนะฮะ นะ โดยเขาเนี่ยบอกนะครับว่าสถานการณ์การเจรจาตอนนี้ดาร์วินนูนเญซเนี่ย ได้มีการพูดคุยกับนักเตะลิเวอร์พูลไปบ้างแล้วนะ ทักทายกับคนที่ แบบอาจจะสนิทหรือว่าคุยกันได้อยู่แล้วเนี่ยก็ทักทายพูดคุยกันเข้าไปแล้วว่าถามถึงการค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ว่าเป็นยังไงบ้างนะซึ่งก็แบบเหมือนเจ้าตัวมีความตื่นเต้นในการที่จะได้มาร่วมถิ่นแอนฟิลด์นะครับตอนนี้เนี่ย นักเตะ ใฝ่ฝันอยู่ทีมเดียวแล้วว่าล็อกเป้าแล้วว่าอยากมาลิเวอร์พูลเท่านั้นนะครับนูนเญซเนี่ยตกลงค่าเหนื่อยกับลิเวอร์พูลได้แล้วที่6ล้านยูโรต่อปีคือเมื่อสักครู่นี้โรมาโน่ยังไม่ได้บอก เดวิดออนสตีนกับเจมส์เพียร์สบอกว่าบรรลุข้อตกลงสัญญาส่วนตัวแล้วแต่เขาก็ไม่ได้บอก มันเหมือนกับเขาปิดไว้หรือยังไงก็ตามเราไม่ทราบแต่คนนี้บอกเลยว่า6ล้านยูโรต่อปีค่าเหนื่อยนะ หรือ ถ้าคิดเป็นเงินปอนด์อะ เอาแปลงเป็นเงินปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อนๆจะได้เข้าใจนะเทียบกับนักเตะในทีมเราแล้วกัน98,000 ปอนด์โดยประมาณ 98,000 ปอนด์ก็อยู่ใน range ประมาณพวก ดีอาร์กับโชต้าเลย ดังนั้นเหมือนกับเราจัดค่าเหนื่อยใน tier เริ่มต้นคือเท่านี้ แล้วเดี๋ยว นะตาม step เราเลยพอผลงานดีเดี๋ยวเพิ่ม ต่อสัญญาใหม่แล้วเพิ่มให้อันนี้คือค่าเหนื่อยเริ่มต้นแล้วไอ้ค่าเหนื่อยเริ่มต้น 98,000 เนี่ยที่ให้กับดาร์วินนูนเญซเนี่ย มากกว่าที่อยู่กับเบนฟิก้า3เท่าแล้วนะอยู่กับเบนฟิก้าเจ้าตัวได้แค่ 31,000 มาลิเวอร์พูลจะได้ 98,000 เบิ้ลไปเลย3เท่ากว่านะครับ นะแล้วก็ ในมุมมองของเขาเนี่ยของนักข่าวคนนี้เขาบอกว่า นูนเญซเป็นกองหน้าที่เก่งมากเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในลีกโปรตุเกสณซีซั่นที่ผ่านมานะครับฟอร์มโดดเด่นมากแล้วก็ถ้าจะเทียบว่าใครเก่งฟอร์มดีที่สุดในลีกจริงๆเนี่ย ตอนที่ดีอาร์ยังอยู่เขามองว่าดีอาร์ฟอร์มดีที่สุดในลีกแล้วรองลงมาก็คือดาร์วินนูนเญซ อันนี้คือที่นักข่าวคนนี้ที่เขาเป็นสายบอลเป็นคนที่ดูบอลโปรตุเกสอยู่แล้วนะเขาก็แสดงความเห็นให้ด้วยว่าเจ้าหนูคนนี้เก่งประมาณไหนยังไงนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ นะ ในส่วนนี้ มันมีมุมที่บอกว่าอาจจะยังไม่จบตรงที่แมนยูยังพยายามดิ้นอีกเฮือกหนึ่งนะครับเขาบอกว่า เนี่ยนักข่าวคนตะกี้แหละเขาบอกเทนฮากเนี่ย มีการนัดพูดคุยกับจอร์จเมนเดสอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ยังแอบหวังที่จะฉก นูนเยสนะครับแต่ว่านูนเยสเนี่ยยังยืนยันคำเดิมว่าไม่เอา อยากไปลิเวอร์พูลทีมเดียวเพราะว่าลิเวอร์พูลได้เล่นในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีหน้า นะครับในอีกเขาบอกว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าให้ติดตามดูน่าจะมีบทสรุปที่เร็วกว่านี้นะแต่ในเบื้องต้นเขาก็ยืนยันคำเดิมว่าลิเวอร์พูล คุยกับเบนฟิก้าไปแล้วว่าจะยื่นไอ้87 6ขออภัย68บวก17นั้นแล้วก็สัญญา5ปีนะคุยกับนักเตะไปหมดแล้ว อันนี้คือที่นักข่าวคนนี้บอกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับมันก็มีคนที่ออกมาปฏิเสธนะเหมือนจะมีแหล่งข่าวที่ เขาไปทราบวงในจากทางฝั่งแมนยูมาว่าไอ้ข่าวที่บอกว่าเทนฮากบินไปคุยกับจอร์จเมนเดสเอเย่นของนักเตะเนี่ยไม่จริงนะไม่จริง แล้วตอนนี้การพูดคุยระหว่างลิเวอร์พูลกับนูนเยสเป็นไปด้วยดีนะครับแล้วก็กำลังเจรจากับทางฝั่งเบนฟิก้าอยู่แม้ว่าจะยังไม่ได้ตกลงอะไรกับทางเบนฟิก้าก็ตามนะครับถือว่าอันนี้เป็นหนึ่งแหล่งข่าวที่ออกมาแย้งแล้วกันว่าไอ้ข่าวที่ว่าแมนยูพยายามจะ กระชากเนี่ยเป็นข่าวลือ เขาปฏิเสธนะ ส่วน ปีเป้เซียร่าครับอันนี้เป็นสายข่าวโคลอมเบียจำได้ไหมเป็นคนที่รายงานแบบ exclusive มากๆตอนที่สอยหลุยส์ดิอาซแต่ว่า อันนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีแหล่งข่าวอะไรไหมแต่เขาบอกว่า แม้ว่าเขาจะเป็นสายบอลโคลอมเบียนะแต่เขาบอกเขาได้แหล่งข่าวจากเพื่อนเขาที่เป็นอุรุกวัยมานะฮะว่าแหล่งข่าวอุรุกวัยบอกมาว่าดาร์วินนูนเยสเนี่ย เป้าหมายเดียวคือลิเวอร์พูลตอนนี้แล้วก็ได้มีการ พูดคุยกับเจอร์เก้นคล็อปไปบ้างแล้วจะคุยกันผ่าน WhatsApp จะคุยกันผ่านวิดีโอคอลอะไรก็ตามแต่คุยไปแล้วล่ะเบื้องต้นนะครับแล้วก็ ตอนนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลและกำลังเข้าสู่ในช่วงของการเจรจากับเบนฟิก้าเพื่อหาบทสรุปในดีลให้ได้นะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่ออกตัวแรงเหมือนกันนะฮะนั่นก็คือสแตนคอริมอร์นะครับ อดีตนักเตะของเรานั่นเองนะฮะก็โพสต์ใน Twitter แล้วก็แบบเป็น อีโมจิกลมๆสีแดงแล้วก็เครื่องหมายติ๊กถูกนะ หรือแกจะไปทราบอะไรเบื้องหลังมาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ อ่ะทีนี้ ผม จะเล่าให้ฟังแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังว่า ทำไมนะ ลิเวอร์พูลถึง แค่คุยปากเปล่าล่ะแล้วทำไมไม่ยื่นเอกสารไปล่ะ เพราะว่าถ้ายื่นเอกสารมันคือการยื่นทางการนึกออกไหมแต่การคุยปากเปล่าก่อนอะเหมือนเป็นการทราบความต้องการจากฝั่งตรงข้ามก่อนแล้วก็ตกลงกันก่อนว่าเดี๋ยวเรายื่นเท่านี้นะอะไรเงี้ย แต่สังเกตไหมว่าไอ้สายข่าวฝั่งอังกฤษหรือสายข่าวฝั่งที่น่าเชื่อถือเนี่ย ยังไม่ใช้คำว่ายื่นทางการ ยังพูดคุยกันอยู่อะไรแบบเนี้ยพูดคุยกันไปเยอะแล้ว advance talk อะไรแบบเนี้ย ผมว่ามันเป็นเพราะ มาเน่ ลิเวอร์พูลต้องการขายมาเน่ให้ได้ด้วยในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน เพื่อไม่ให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะเอาข่าวแรกก่อน เดอะเทเลกราฟนะครับ สื่อดังของอังกฤษรายงานโดยแซมวอลเลชนะครับเป็นหัวหน้านักข่าวของเทเลกราฟนะครับดังนั้นก็น่าเชื่อถือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลนะครับ คาดว่า บาเยิร์นจะ ยอมจ่าย40 ล้าน ในการซื้อตัวซาดิโอมาเน่จะเป็น40 ล้านเพียวหรือ40 ล้าน ที่แบบรวมออปชั่นแล้วก็ตามแต่แบบลิเวอร์พูลเชื่อลึกๆว่าบาเยิร์นยังไงเดี๋ยวสุดท้ายต้องยอมจ่าย ดังนั้น นี่หรือเปล่าสาเหตุที่ลิเวอร์พูลยังเฝ้ารออยู่ อีกหนึ่งแหล่งข่าวครับ ลิเวอร์พูลเอ็กโคครับโดยเอียนดรอยนะฮะหัวหน้านักข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าลิเวอร์พูลหวังเหมือนกันเลยที่จะขาย ซาดิโอมาเน่ให้ได้ นะเพื่อนำเงินไปสมทบทุนในการซื้อ ดาร์วินนูนเยสนะลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้42ล้านปอนด์เห็นไหม ก็จะตัวเลขจะต่างจากที่ เทเลกราฟบอกประมาณ2ล้าน2ล้านกว่าที่ลิเวอร์พูลตั้งค่าตัวไว้นะครับ นะ ซึ่ง เขาบอกว่าทุกอย่างเนี่ย มันอาจจะไปขึ้นคือเอียนดอยวิเคราะห์ให้ฟังว่าทุกอย่างมันอาจจะไปขึ้นอยู่กับว่า ทาง บาเยิร์นน่ะสามารถขายเลวานได้ในราคาที่ต้องการด้วยหรือไม่ มันเหมือนมันเป็นเกมฮะ มันเป็นเกมแบบนี้ฮะ คือบาเยิร์น ก็ ถ้าอยากขายเลวานเนี่ยก็อยากขายให้ได้ในราคาที่แพงๆไง40กว่าล้านปอนด์อะไรอย่างเงี้ย แต่ทางฝั่งบาซ่าก็ยังไม่ได้ยอมจ่ายบาซ่ายังรอในเรื่องของการเคลียร์เรื่องของค่าเงินเรื่องของเพดานเงินอะไรต่างๆนานาในวันที่16นี้ต้องผ่านการประชุมนู่นนี่นั่นก่อนซึ่งมันก็ทำให้บาซ่ายังไม่ได้เหนี่ยวไก พอบาซ่ายังไม่ได้เหนี่ยวไก มาดูฝั่งบาเยิร์นมั่ง บาเยิร์นเขาก็ทราบดีว่าลิเวอร์พูลมันจะไปเอานูนเยสนี่หว่า เราจะไปยอมมันแบบ กดหัวสิแบบ อันนี้ผมพูดแบบประมาณแบบว่ามันเป็นเรื่องของการต่อรองจริงๆนะแบบรู้ว่าลิเวอร์พูลอยากได้ใช่ไหมนูนเยสเนี่ยแล้วมันต้องร้อนเงินไง ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องเสนอแบบโอ้โหก้อนแรก40ล้านก็ได้เขาก็เลยเสนอ20ต้นๆก่อนแล้วก็มา20กลางๆเนี่ย แล้วเดี๋ยวรอดูว่าก็ ข้อเสนอก้อนที่3เนี่ยจะยื่นมาเท่าไหร่ จะแตะหลักเกิน30ล้านปอนด์ไหมเนี่ยเดี๋ยวมารอดูตรงนี้เห็นไหม เห็นภาพเลยแล้วลิเวอร์พูลเองพอยังชะงักอยู่ตรงนั้น ไม่อยากเสียเปรียบไงลิเวอร์พูลก็ไม่อยากเสียเปรียบเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูล ทะเลอะทะล่าไปจ่ายดาร์วินนูนเยสก่อน จ่ายปุ๊บทีเนี้ยพอคุณจะมาขายมาเน่ตามเนี่ยโอ้โหบาเยิร์นเขาไม่ให้ราคาแพงแน่เขาก็ทำเป็นแกล้งแบบว่าก็เอาเท่านี้ กลายเป็นว่าเดี๋ยวลิเวอร์พูลจะขายมาเน่ไม่ออกผมว่ามันเป็นเกมชักเขย่อที่รอใครเหนี่ยวไกก่อน บาซ่าจะเหนี่ยวไก เลวานตอนไหน บาเยิร์นจะเหนี่ยวไก มาเน่ตอนไหนลิเวอร์พูลจะเหนี่ยวไกนูนเยสตอนไหน เป็นเกมที่ต้องรออีกนิดนึงแหละนะต้องรออีกนิดนึงซึ่งผมเข้าใจเลยว่าอาจจะมีหลายๆคนที่กังวลว่าเฮ้ย ไปชักเขย่อกันแบบนี้อ่ะมันเป็นเกมชักเขย่อใช้คำนี้ก็ได้ชักเขย่อกัน3ทางเนี่ย ไปชักเขย่อกันอย่างเงี้ยแล้วถ้าไปไปมาๆลิเวอร์พูลโดนฉกล่ะดาร์วินนูนเญซเนี่ยทำยังไง ผมว่ามันเป็นเกมวัดใจที่ ทำกันได้ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวถึงจุดหนึ่งสมมติลิเวอร์พูลจะโดนฉกหรืออะไรก็ตามหรือ ใครก็ตามแบบรู้สึกแบบ เป็นฝ่ายโลกลนลานพ่ายแพ้ไปก่อนก็จะต้องยอมทำในสิ่งที่อีกหนึ่งคนต้องการ ใครยอมก่อนทุกอย่างมันจะรันเลย สมมุตินะอันนี้ผมวิเคราะห์นะสมมุติถ้าอยู่ดีๆบาเยิร์นแม่งยอมขึ้นมา จ่ายเราก่อน40ล้าน ฟึบ เราก็ซื้อนูนเญซต่อเลย นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะขายเลวานได้ไหมนะเห็นไหม แต่ถ้าเอาเคสที่ง่ายสุดเลย ถ้าเกิดบาร์ซ่ามันเคลียร์เรื่องเพดานค่าเหนื่อยได้ภายใน ระยะเวลา10วันที่16มิถุนายนสมมติเคลียร์ชัด จ่ายซื้อเลวานปุ๊บในราคาที่บาเยิร์นต้องการปุ๊บผมว่าบาเยิร์นแม่งก็มาซื้อมาเน่เลยปั๊บ ซื้อมาเน่เลยปั๊บเราก็ไปซื้อนูนเญซเลยปั๊บโอ้โห อันนี้เป็นการวิเคราะห์นะเป็นการวิเคราะห์จากผมนะผมว่ามันชะงักตรงนี้อยู่นะครับ มันเลยทำให้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นทางการเข้าไปไง แม้ว่าจะเริ่มมีการพูดคุยแล้วแล้วแบบเข้าใจแล้วว่าต้องจ่ายเท่านงเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ติดตามแล้วกันผมว่าอัปเดตแบบวันต่อวันเนาะ ทีนี้มาดูกันที่สีสันเรื่องอื่นๆนะครับเมื่อวานนี้มีเรื่องที่ขำๆอันนึงนะฮะ เขาบอกว่า ทางสโมสรสปาร์ตักมอสโกเนี่ยเขาเหมือนแซวบาเยิร์นไงไอ้เรื่องที่ยื่น option ใส่ลิเวอร์พูลแบบแปลกๆจำได้ไหมที่ผมเล่าให้ฟัง เขาก็ทำเป็นข้อความเอกสารแบบนี้บ้างว่า เรียนบาเยิร์นเราต้องการยื่นข้อเสนอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์โซโบเลฟนะ เราขอเสนอเงินต้นเนี่ยให้พวกคุณที่ 1,000 ปอนด์นะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ add-on ที่แบบ add-on เพียบๆเลยนะ add-on แรก10 ล้านเลยเอาไป10 ล้านยูโรเลย นะ ถ้า บาเยิร์น win ยูโรวิชั่นผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ win ยูโรวิชั่นคืออะไรแต่มันคงเป็นอะไรที่ยากมากๆนะอะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วก็เอาไปอีก15 ล้านปอนด์อีก15 ล้านยูโรถ้าเกิดว่าแมนยูไนเต็ดได้ถ้วยรางวัล แม่งแซวแรงมาก เอาไปอีก20 ล้านยูโรเลยถ้าเกิดว่าเมสซี่ย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริด คือแบบเป็น option ที่เป็นไปได้ยากทั้งนั้นไงแล้วก็ส่งถึงบาเยิร์นโอ้โหแม่งแซวบาเยิร์นโคตรแรงนะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันที่กาบี้กันบ้างหลายคนอาจจะถามกันเข้ามาเหมือนกันว่าเอ๊ะเมื่อวานนี้มันมีข่าวจากสื่อสเปนที่บอกว่า ลิเวอร์พูล ยื่น ข้อเสนอสัญญาให้กับกาบี้เนี่ย ยื่นข้อเสนอค่าเหนื่อยให้กับกาบี้เนี่ย4 เท่าจากที่บาร์ซ่าต้องการจริงไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคือมันมาจากสื่อที่ชื่อว่าลาปอเตเรียนะฮะ ผมก็ยังไม่ทราบระดับสื่อความน่าเชื่อถือของ tier นี้แต่ลองฟังดูแล้วกันว่ามันเชื่อได้ไหม ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ระหว่างกาบี้กับบาร์ซ่าเนี่ย ตัวของกาบี้อยากให้บาร์ซ่ายื่นสัญญาที่แบบเอางี้ก็ได้ค่อยๆเพิ่ม4ล้านปีแรกปีที่2 5ล้านปีที่3 6ล้านแล้วก็ปีที่4เพิ่มขึ้นไปตามโบนัส เกี่ยวกับเรื่องของ ผลงานการลงเล่นอะไรก็ว่ากันไปแบบอยากให้ขึ้นเป็นขั้นบันไดในแต่ละปีไปเป็นสัญญาลักษณะนี้แต่ว่า เหมือนเขาบอกว่าสิ่งที่บาร์ซ่าเสนอให้แค่ปีละ2ล้านยูโรเท่านั้น เสนอแบบถูกมาก ซึ่ง เหมือนกาบี้ก็แจ้งกับทางบาร์ซ่าว่าเฮ้ย แต่มันมี2ทีมจากพรีเมียร์ลีกนะที่อยากได้กาบี้และหนึ่งในนั้นมันคือลิเวอร์พูลอ่ะแล้วลิเวอร์พูลเสนอมา9ล้านยูโรต่อปี เอาง่ายๆ9ล้านยูโรต่อปีนะฮะ เป็นจำนวนเงินที่ แพงกว่า ที่เราจ่ายให้นูนเยสอีกเราจ่ายให้นูนเยสประมาณ6ล้านใช่ปะ6ล้านยูโรต่อปีเนี่ย อันนี้เขาบอกว่าเราจะจ่ายให้กาบี้9ล้านที่แบบเสนอไปแล้ว ผมเลยกลับมานั่งวิเคราะห์ว่า เราจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับเด็ก18 17ย่าง18ด้วยนะโอเคว่ามีพรสวรรค์สูง potential ดีแต่เราจะยื่นให้เด็กคนนี้ ในระดับที่แสนกว่าเลยนะ มากกว่านักฟุตบอลหลายๆคนที่เราเซ็นมาก่อนหน้านี้เลยนะมากกว่าโกนาเต้มากกว่าโชต้ามากกว่าดีอาร์ตแล้วเหมาะจะมากกว่านูนเยสด้วย เป็นไปได้จริงเหรอที่เราจะมอบค่าเหนื่อยให้กับเด็ก18เท่านั้น มากกว่าคาวาโยมากกว่าหลายคนเลย เป็นไปได้จริงเหรอตรงนี้ผมมองว่าเป็นเกมมากกว่าเพราะในเนื้อข่าว ที่เขารายงานเนี่ยก็ยังคงย้ำคำเดิมว่าตัวนักเตะแล้วก็คุณพ่อของเขาเนี่ยอยากให้สุดท้ายบรรลุข้อตกลงกับบาร์ซ่าให้ได้อยากอยู่บาร์ซ่าต่อผมว่ามันเป็นเกมมากกว่าเอาลิเวอร์พูลเข้ามา เอาชื่อลิเวอร์พูลเข้าไปต่อรองในการคุยว่าเฮ้ยบาร์ซ่า ยื่นมา2ล้านเนี่ยมันถูกไปนะ มันถูกไปดูลิเวอร์พูลสิยื่นมา9ล้านยูโรต่อปีเนี่ย ทั้งที่ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้ยื่น9ล้านก็ได้ เพราะมันไม่ make sense อยู่แล้วที่ลิเวอร์พูลจะไปให้ค่าเหนื่อยนักเตะอายุเท่านี้9ล้านยูโรต่อปีถูกไหมฮะ ดังนั้นผมมองว่าผมถ้าจะถามมุมมองของผม ผมว่านี่คือเกมที่เอาชื่อลิเวอร์พูลไปต่อรองค่าเหนื่อยกับบาร์ซ่า ผมรู้สึกแบบนั้นทีนี้มาดูกันที่โมซาลาห์กันนะฮะ เมื่อวานนี้ครับก็ผงาดนะครับคว้ารางวัล นักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งปี ฤดูกาล 2021-22 นะครับของ PFA หรือว่า Professional Football Association นะครับสมาคมนักฟุตบอลอาชีพนะก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดคือไอ้บรรดารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยมันก็มีหลายสถาบันมีสถาบันนักข่าวอังกฤษ มีสถาบันของพรีเมียร์ลีกเองอะไรก็ตามแต่ PFA เนี่ยได้รับการยกย่องมากที่สุด ว่า แบบ ถือว่าเขายกย่องว่าใหญ่ที่สุดอ่ะเอาง่ายๆในบรรดารางวัลต่างๆนานาเนี่ย ซาร่าได้เพราะว่ารางวัลนี้ที่เขายกย่องเพราะว่ามันผ่านการโหวตโดยนักฟุตบอลเพื่อนร่วมอาชีพ มันเหมือนได้รับการยกย่องจาก นักเตะด้วยกันไง ทีนี้เนี่ย ซาร่าได้ ผมเคยรายงานก่อนอันเนี้ย อันนั้นที่ซาร่าได้มันเป็นของแฟนโหวต PFA แฟนโหวตคือแฟนเข้าไปโหวตกันแล้วก็ซาร่าก็ได้แต่อันเนี้ยนักเตะโหวตกันซาร่าก็ได้แล้วก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่แล้วก็เป็นสมัยที่2ของโมซาร่าด้วยก็ยินดีกับโมซาร่าด้วยซาร่าก็เหมือนกับ ขอบคุณ นะแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้รับรางวัลนี้นะฮะ เขาก็เหมือนกับ รู้สึกยอดเยี่ยมที่ปีนี้ก็ได้รับรางวัลหลายอย่างอ่ะเราลองดูว่าซาร่าได้รับรางวัลอะไรบ้าง หนึ่งเลยซาร่าได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งซีซั่นของลิเวอร์พูลเองStandard Chartered นะฮะ2ของ PFA แฟนโหวต แล้วก็ของ PFA ที่เป็นอันใหญ่ที่เป็นนักเตะโหวต แล้วก็ได้ Golden Boot ก็คือดาวซัลโวแล้วก็ได้ Playmaker Award ก็คือ แอสซิสต์สูงสุดแล้วก็ได้ Goal of the Season หรือว่าลูกประตูยอดเยี่ยมก็คือไอ้ลูกที่ลากเลื้อยเข้าไปยิงแมนซิตี้ โอ้โหได้รางวัลส่วนตัวปีนี้ไป6รางวัลด้วยกันสำหรับโมซาลาห์นะครับ ส่วนทีมยอดเยี่ยมฮะตะกี้คือนักเตะยอดเยี่ยมคนเดียวใช่ไหมล่ะก็คือซาลาห์ได้ส่วนทีมยอดเยี่ยม11ตำแหน่งเนี่ย มีลิเวอร์พูลติดถึง6คนด้วยกันอาริซงเบเกอร์อาโนฟานได เตียโกอาคันทาร่าซาร่าแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับแล้วก็คนอื่นๆก็จะมี ทีมอื่นนะจะมีรูดิเกอร์มีกันเซโรมีแบร์นาโดซิลวามีเควินเดอร์บอยแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ อันนี้ก็มาจากการโหวตของแฟนบอลของนักเตะเช่นกันนะครับ ย้ำนะ PFA เนี่ยโหวตโดยนักเตะนะ เพื่อนร่วมอาชีพนะ ส่วนฟาบิโอ คาร์บาโยก็ติดทีมยอดเยี่ยมเหมือนกันแต่เป็นทีมยอดเยี่ยม PFA ในหมวดของแชมเปี้ยนชิพ11 ตัว11 ตัวแหละนะฟาบิโอ คาร์บาโยของเราเนี่ยก็ติดทีมยอดเยี่ยมของแชมเปี้ยนชิพด้วย ของ PFA นะครับก็ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ